นี่นะคะ เราก็จะใส่ขาไก่ใส่โครงไก่ให้น้ำซุปมันหวาน คือเราไม่ชอบเนื้อไก่นะคะ แล้วก็คือผักมงคล7อย่างที่วันนี้คนจีนเขากินกัน เป็นวันชิวฉิก เขาเรียกว่ากินผักมงคล7อย่าง หลังจากตรุษจีนวันไหว้เสร็จแล้ว ไหว้เมื่อวันที่21 วันที่22ก็คือวันถือเขาเรียกชิวอิก ชิวอิกพอมาถึงวันนี้เขาเรียกว่าชิวฉิก เขาจะกินผักมงคล7อย่างกันนะคะ นี่ก็มีผักที่เรียงให้เห็นเห็นนี่นะคะ บางคนเขาก็ใส่เนี่ยต้นกระเทียม ถ้าไม่เอาต้นกระเทียมก็เอาผักอื่นก็ได้ นี่แปะฉายมีโชคลาภขาวสะอาด นี่ผักพวกนี้ก็เป็นมงคลทั้งนั้นเลย กินแล้วมีโชคลาภ ลาภใหญ่ นะคะ เนี่ยตัวใช้ ชื่อเป็นมงคลทุกอย่างเลย อันนี้ใช้เท้าเห็นไหมคะ ที่หลักๆเลยก็ต้องมีใช้เท้า เรามาล้างผักกันนะคะ ค่อยๆล้าง หั่นทีละอย่างทีละอย่างรวมกันแล้วเดี๋ยวเอาไปผัดทีเดียวเลย เนี่ยตามโคนต้นพวกนี้มันจะสกปรกด้านในนะคะ จะลื่นๆ เราจะล้างใบของเขาด้วย เราไม่อยากกินไข่หนอน ไข่หนอนขี้หนอน ปุ๋ยที่เขาฉีดเคมีเข้าไปล้างออกเลยนะคะ จะได้ไม่มีสารเคมีตกค้างในร่างกายนะคะ ล้างผักให้สะอาด ตามใบตามซอก ตามโคนพอดึงออกมาแล้วล้างให้สะอาดเลย มันจะมีเศษดำๆอยู่ตามโคนกลีบ นี่นะคะ ค่อยๆล้างขึ้นมา เราก็ดูนะคะ ถ้ามีฟองเราก็ค่อยๆช้อนฟองทิ้ง นี่ช้อนไปเรื่อยๆหมดแล้วนะคะ ฟอง ไม่มีฟองแล้ว วันนี้เรามาผัดผักมงคล7อย่าง วันนี้เป็นวันที่ คนจีนเนี่ย เขากินผักมงคล7อย่างกัน เราจะเริ่มผัดผักกันนะคะ จริงๆแล้วน้ำมันไม่ต้องเยอะ นี่เราใส่กระเทียมที่เราสับหยาบๆเอาไว้ใส่เยอะๆเลยนะคะ เจียวสักพักหนึ่งให้มีกลิ่นหอมของกระเทียม ใส่ผักที่เราเตรียมไว้เลยผัก7อย่าง ที่เราล้างสะอาดและเตรียมไว้ผัด ใส่ไปเลยนะคะนี่ก็คงจะผัด2กระทะ กระทะเดียวไม่หมด ผัดเยอะเกินไปเดี๋ยวผักมันไม่หอมนะคะ เราก็จะใส่น้ำปลานิดนึง ใส่ซีอิ๊วขาว บางคนถ้าไม่เอาไปผัดเลยเนี่ยจะไม่อร่อย ยังไม่หมดนะคะเครื่องปรุง เราใส่น้ำตาลนิดนึงเพื่อให้รสกลมกล่อม เหมือนเราผัดผักทั่วไปนะคะ แล้วก็ใส่ซอสหอยนางรม ใส่ซอสปรุงรสนิดนึง ใส่ผงปรุงรสกันหน่อยนะคะ นี่ต้มขาไก่โครงไก่แล้วก็ใช้เท้าเคี่ยวไฟอ่อนๆไว้ พอเดือดแล้วเราช้อนฟองทิ้งขึ้นเรื่อยๆนะคะ พอช้อนฟองทิ้งหมดแล้วเนี่ยเรามาผัดผัก ผักมงคล7อย่างเนี่ยเราผัดเหมือนเราผัดผักทั่วไป เราชอบรสไหนเราก็ผัดแบบนั้นเลยค่ะ ปรุงรสให้ดีแล้วเดี๋ยวเราเทใส่หม้อผักที่เราผัดใส่ไปในหม้อ2กระทะแล้วนะคะเหลืออีกกระทะหนึ่ง เดี๋ยวเราก็ต้องเคี่ยวอีกสักพักใหญ่ๆให้ผักมันสุกแล้วก็นิ่ม รสชาติจะพอดีเลยค่ะตอนที่เราผัดเนี่ยเราปรุงรสเข้าไป ตามใจชอบเลย พอเราใส่หม้อแล้วเคี่ยวสักพักหนึ่งน้ำผักออกมาแล้วก็รสชาติที่ปรุงกินแล้วพอดีเลยค่ะไม่ต้องปรุงเลย ผัก7อย่างที่เราผัด ปรุงรสเราเทใส่หม้อไป นี่นะคะ น่าทานไหมคะ เดี๋ยวขอเคี่ยวอีกสัก10 นาที ผัดผักในกระทะ พอเราปรุงรสเหมือนเราผัดผักทั่วไป พอเทใส่หม้อรวมกันแล้วเนี่ยรสชาติกำลังดีเลยไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะคะ เดี๋ยวเคี่ยวสักนิดนึง ขาไก่แล้วก็ผักพวกตัวไฉ่มันจะได้เปื่อยสักนิดนึง วันนี้เรามาทานผักมงคล7อย่างกันนะคะ เพื่อเป็นมงคลแก่ ตัวเราเองและครอบครัว เดี๋ยวลูกเต้าทุกคนแล้วก็พี่น้อง ลูกๆ เดี๋ยวก็จะให้กินผักมงคลกัน แล้วก็จะเอาไปฝาก ผู้สูงอายุ คนป่วยตามบ้านด้วย ถึงต้องทำเยอะไงคะ นี่หม้อใหญ่นะคะ หม้อเบอร์34เราทำครึ่งหม้อกว่าๆเกือบเต็ม เดี๋ยวไหว้พระเสร็จแล้วก็ตักใส่ถุง เอาไปฝากตามบ้าน ให้คนแก่ได้ทานกัน